มาดูคันนี้กับ Brio ครับ Honda Brio
ไปยืนเกะกะเลยอ่ะ
คันแรกวิ่งไปเกียร์ไม่เข้าครับ เดี๋ยวมาดู run นี้ครับ Make in Sweden Make in Sweden ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ 11.017 11.017 ครับ ออกไปแบบนี้ครับ 2010 ครับ ว่าวเกียร์ไปแล้ว นี่ครับที่นอนมารีน่าครับร้านคนสมพรครับ มาครับพี่มาครับ เป็นเสียงที่ชวนหลงไหลมากครับ สุดใจครับ 18โอ้ยเกียร์ไม่เข้าครับว่าวเกียร์ไปแล้ว คันนี้น่าจะเป็น AWD ครับขับเคลื่อน4ล้อครับ ช่วงนี้กระแสกำลังมาครับวิ่งแรงมากด้วย มีกดไป 9.7 แล้ว1คันนะครับ 1694ครับ มาดูครับ402ครับเท่าไหร่ครับ94ครับโอ้โห94 95ครับ ความเร็ว247เท่าไหร่ครับ ดูเวลาครับ 10.592 ครับ1765ครับ238รถยังวิ่งอาการเดิมครับ ครับ โอ้เสียงยังโหดเลยครับ อันนี้จากมาเลยนะครับ ยังเบิร์นไม่ค่อยติดครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ พิตตี้ดีทีกาลาดบอกลายนะครับ ไปดีด้วยครับ แต่ออกเหมือนออกไม่เต็มครับ 10.1 ครับ68 10.1 68 17 12 ครับ ความเร็ว 234 ครับรันแรกครับ